อ้าวตุตับ เอานี่ไข่เนี่ย มันกัดแล้วก็กินดิ สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคน อ่าตอนเช้าก็ มาปล่อยหมูปล่อยงัวปล่อยเป็ดครับผม
หมูบ่ได้ปล่อย
เก็บไข่เป็ดได้ถุงหนึ่งครับผมพี่น้อง ไอ้ลูกนี่หมูหมูป่ามันเข้าไป กินครับ เฮ้ย
หมูหมูมัน
หมูกับหมากัดกัน
มัวเป็นคนเริ่มก่อน
มาตุ๊บตับ ตับตุ๊บตับ
ไปหาใครในคอกอะ
อ้วนอ้วนอ้วน
อ้วนเอ้ย
อ้วน ตัวนั้นซื้ออ้วนเด้อครับเด้อกำลังกินน้ำเนี่ย ในขอกซื้อตุบตับครับผม ตุบตับ มาตุบตับมา มามา มานี่นิ้วมือนี่มา มา นี่ เอา เอา นี่ถ้าไม่วางก็ไม่อยากกินนะมึงเนาะ โอ้โหกิน ยื้อ นี่ครับหมูป่าครับ ได้มาอยู่ใกล้ๆแล้วครับผม จะจับอยาก จับอุ้มอยู่ครับแล้วจับยากครับผมตื่นคน โอ้ กูไม่ได้จับมึงหรอกนะ รูปได้ครับผมบัดนี้เอา ตุบตับตุบตับ ตัวแม่ทั้งสองตัวเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ
บ้า ผัวเมีย
ไหนผัวเมีย
ตัวผู้กับตัวเมีย
ไอ้ตัวนี้ตัวผู้อ่ะ
มังบ่รู้ เพราะว่ากันกันจำได้ว่าพี่แมนซื้อเมียกับผู้
กินยะละแวงห่วยรูปบ่ซื้อดอก ตัวนั้นตัวเมียครับ นาตัวนี้นะตัวผู้นะตัวผู้นี่ ตัวน้อยกว่าครับผม
อ้ายอ้วนมานี่อ้วนมานี่เอ้า อ้วน อ้วนมานี่อ้วน อ้วน อ้วนเลยมานี่
บ้ากินจะเสียบเนาะ
อ้วน ตัวนี้เห็นตัวนี้เห็น อ้วนมานี่ อ้วนมานี่มานี่
โอ้ได้สัม ได้สัมผัสครั้งแรกครับผมหมูป่า
หนี มานี่ โอ้ยนอ
หมูป่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นงัวน้อย เอ้ มาอ้วน อ้วนมามามาเร็ว อ้วนมาจับหน่อยเร็ว มึงอ่ะ เห็นบ่พี่น้องมันอยากสะท้อนแสงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ
อ้วนลิ้นนะ
นี่
โอ้โหกินสปากเพื่อนเลย
นี่ กินแล้วก็ไป ไปหาไข่ข้างในอีก
<laughs> ไม่อิ่ม
อ้วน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 มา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  มาเร็ว เร็ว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  อ้วนมาเร็ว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  ขอจับหน่อยเร็ว
เรา
อ้วนขอจับหน่อยเอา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 
นั่นหลังจะให้มันกินเนี่ย พอแล้ว เอานั่นหลัง ไป เนี่ยดูหัวเมียตัวเองอ่ะ เฮ้ยมึงก็กินแต่ตอนเนี้ย
ล่อมากับหมูกัดกันเนาะ นี่ครับบรรยากาศจะมาเสาร์ด้วยครับพี่น้องเห็นว่าโอ๊ย เป็ดกับป้อยเลยครับพี่น้องเด้อ มาถือไว้จังหน่อยนะนั่นน่ะล้างมือก่อน
อยากกินน้ำดิ โอ้ถือ
นี่ครับพี่น้องเป็ดเล่นน้ำแล้ว
เป็ดขาวบ่ยอมที่เขาคอกเลย เป็ดขาวมัน มาเดินมาทีไรชอบเป็ดขาว ตอนเอา
เนาะอาหารปลาหวานตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่แมน พี่แมน โอ๊ยไม่ได้กิน
หมด อาหารปลาบ้านตอนนี้วะ อาหารปลา
เฮ้ยเฮ้ย น่ารัก มันตามมานะ
อาหารปลาวานตอนนี้บ่ เนี่ย
บ้านเลย
ตามมาตีไอ้ตุบตับกับอ้วน
อยู่ในถุงอาหารปลา
เห็นอยู่
รู้แล้วเมื่อวานนี่การกำลังหลังแห
อ้าวอีนี่จัง
หืม อ๋อแล้วพอจะไปซื้อเนื้อมาลาบตอนไหน
ประมาณเที่ยงบ่ายอ่ะ
ขอบตาด้านหลัง
คนก็สิมาลุงปัญญาก็สิมาก็ประมาณ
อืม
ขอบตาอยู่ตรงเนี้ย
พู้นล่ะ
นี่ครับพี่น้อง ว่านอาหารปลาแล้วครับผม ยุบยับยุบยับอยู่พี่น้องเห็นบ่
เห็นหนวด
เห็นหนวดปนบ่พี่น้อง
วัน
หลายอยู่เด้พี่น้องแต่หางเป็ดกวน ถ้าอะไรแต่เป็ดเนี่ย เสเอ้ย เสพะนะ <laughs> ไล่เป็ดไปไล่ไม่ไล่หมา <coughs> ซิวซิวซิว ซิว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 
หมูไล่ไปตัวนานกินได้แหละ
ตุบตับ <coughs> ซิวซิว เส <coughs> นี่ครับให้อาหารปลาแล้ว บ่แรกก็ให้แล้วพี่น้อง ใครอยู่บ่แรกว่ามีเป็ดกวน โอ้บ่ได้เอาเบ็ดมานำเนาะพี่น้องเนาะ เบ็ดอยู่รถใหญ่หุ่นครับ บัดนี้มันนั่งตกเล่น
ตรงไปเลยกับปล่อย ได้ไหมปะ
อืมซิว
อืม <laughs> เสีย
ไปไม่กินหมดแล้ว ครับพี่น้อง ทำภารกิจตอนเช้าเสร็จแล้วครับผม ปล่อยหมูปล่อยงัวปล่อยเป็ดให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมื่อยอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่า มันเป็นเชิงเขาแล้วมันยางขึ้นลงๆพี่น้อง จักหลุมตักบ่อจักคลอง นี่แหละครับ ตอนสายๆเที่ยงๆหมดครับผมผมยังสิขึ้นไปมอหินขาวเด้อพี่น้องเด้อ
ต้นน้ำหนึ่งสองสามคนทาย
โอเคครับพี่น้องกะ ผมก็ขอจบคลิปลงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม
โอ๊ย บ่หอดจะคิด
สวัสดีครับ